รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อสังหาในเครือชีวากรุ๊ป โรงพยาบาลนวมินทร์
โรงแรม คอนโด รีสอร์ท อพาร์ตเมนต์ บ้านจัดสรร โฮสเทล ในคอนเซปต์อากาลิโกไฮโซ low cost ในเครือชีวาบุรี บ้านชีวาชาเล่ บ้านในฝันของคนรักธรรมชาติที่เขาใหญ่
สวัสดีครับแฟนๆชาวคนรักบ้านครับพวกผมอาจารย์เชี่ยวนะครับ อยู่ท่ามกลางสวนสวรรค์ครับสวนนันทอุทยานที่สราญรมย์ครับ เป็นเช้าที่สดชื่นเหลือเกินเช้านี้ครับ ผมไม่รู้ว่ากรุงเทพเป็นยังไงนะครับไม่รู้ว่าเชียงใหม่เป็นยังไงแต่รู้ว่าสาหัสจาก มลพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า ครับที่นี่โอโซนอันเจกโลกครับ หมายความว่าไงครับหมายความว่าอากาศที่เราหายใจเข้าไปครับ จริงๆแล้วทางการแพทย์เชื่อว่า อที่หนึ่งคืออากาศนี่สำคัญที่สุดนะครับ ผมรู้เลยครับว่าการที่ผมทำงานหนักอยู่ในกรุงเทพเนี่ยมากว่าสี่สิบปีครับ สู้ที่นี่ไม่ได้ครับ ตื่นเช้าไปเงี้ยครับทุกเช้านะครับ ร้อนก็มี breeze summer breeze ลมพัดผ่านนะครับ หนาวก็เย็นสบายครับ บางทีหายใจเป็นไอเลยนะครับ ส่วนฝนนี่มหัศจรรย์ครับฝนที่เขาใหญ่เนี่ยครับเขียวหมดนะครับอากาศหลังฝนตกนี่สดชื่นเลยกันนะครับดูน้ำตกน้ำพุดีครับที่นี่เป็นสวนสไตล์อังกฤษครับ ผมมาที่นี่นี่ไม่มีอะไรเลยครับผมสร้างทุกอย่างขึ้นมาภายในเวลาสามปีนะครับ เป็นความภูมิใจครับผมจำต้นไม้ทุกต้นได้นะครับที่ผมปลูกที่นี่ครับ ที่นี่เป็นศูนย์แพทย์ครับศูนย์แพทย์ชีวเวชนะครับเป็นศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูวัยชะลอวัย ตอนนี้ก็มี ผู้ป่วยหลายท่านอยู่กับเราครับมีทั้งความดันเบาหวานหัวใจสโตรกนะครับ fast track นะครับมา rejuvenate มาฟื้นฟูนะครับรวมถึงมะเร็งครับมะเร็งนี่ เอ่อเราดูแลหลายคนแล้วนะครับ มีทั้งชาวต่างชาติชาวเยอรมันก็มาที่นี่ครับมีคนไทยนะล่าสุดเมื่อวานก่อนเนี่ย เอ่อเป็นภรรยาในฐานเรือครับท่านเป็นภรรยาท่านเป็นมะเร็งเต้านมนะครับ แล้วก็มะเร็งลามไปที่ที่สมอง นะครับที่เราเชื่อเรื่องธรรมชาติบำบัดครับ ผมก็มีแนวโน้มเป็นมะเร็งนะครับสำหรับตัวผมเนี่ยนะครับ แต่ผมเชื่อว่าผมผมจะมีชีวิตยืนยาวแล้วก็แข็งแรงที่นี่ผมแข็งแรงขึ้นมากเลยครับระยะเวลา สี่ห้า ปีครับผมเป็นครบทุกโรคครับมีทั้งเบาหวานความดันหัวใจนะ fast track stroke โรคเครียดนะครับ ที่นี่ ถูกเขียนโปรแกรมโดยคุณหมอครับ มีทั้งเป็นเพื่อนผมนะคือทางคุณหมอเฉลิมชาตินะท่านเก่งมากท่านจบลิเวอร์พูลครับ คุณหมออากภาสนี่ท่านก็เป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลนวมินทร์เก้านะครับ คุณหมอประดิษฐ์นะครับหลายๆคนครับวันนี้ในช่วงแรกเนี่ยนะครับ เอ่อให้เพื่อให้อหกครบครับ อากาศที่ยอดเยี่ยม อาหารยอดเยี่ยมครับที่นี่ครับมี สวนผักออร์แกนิกตั้งเก้าไร่แล้วขยายอีกเก้าไร่สิบแปดไร่ครับเราปลูกทุกอย่างที่เราปลูกได้ เราทานทุกอย่างที่เราปลูกขึ้นมาครับเราปลูกข้าววันแม่เกี่ยวข้าววันพ่อครับเราทำชีสเองครับเราทำโยเกิร์ตเองนะครับ อากาศอาหารอารมณ์ก็ยอดเยี่ยมครับดูงี้ฮะ อยู่ท่ามกลาง ป่าร้อนชื้นที่ที่ทั่วโลกใฝ่ฝันให้อยู่อย่างนี้ครับ อากาศอาหารอารมณ์ออกกำลังกายครับเดี๋ยวผมก็จะว่ายน้ำและขี่จักรยานแล้วนะครับ อายุรเวชคือที่นี่ครับมีหมอเก่งๆทั้งแพทย์แผนไทยแพทย์แผนปัจจุบัน แล้วอสุดท้ายคืออยู่อาศัยครับวันนี้เราไปฟังความเห็นของอายุรเวชกันครับว่าบรรดาคุณหมอหมอทั้งหลายนะครับ ทั้งแพทย์แผนไทยแพทย์ปัจจุบันเนี่ย ท่านมีความเห็นเป็นยังไงบ้างครับยอดเยี่ยมมากเลยครับไปฟังกันครับ เป็นประโยชน์ครับ
แล้วก็เนื้อหาวิชาแพทย์จริงๆมันต้องเปลี่ยนไปนานแล้วมันไม่ได้เปลี่ยนสักที เพราะว่าพอโรคไม่ติดต่อเรื้อรังเพิ่มขึ้นมา
เออ อือฮึ
ทั้งหมดผมว่าแปดสิบ เจ็ดสิบหรือแปดสิบเปอร์เซ็นต์
อือฮึๆๆๆ
นะข้อมูลที่เรามีตอนนี้มันสัมพันธ์กับอาหาร
ครับ
นะแต่แพทย์เรียนเรื่องอาหารน้อยมากนะฮะ
ไม่เรียนเลย
ผมมาสักสี่ชั่วโมงมาตลอดชีวิตที่เป็นนักศึกษาแพทย์หกปีนะ
<laughs> สี่ชั่วโมงเหรอครับ
แล้วสี่ชั่วโมงนี่ก็เรียนเรื่องอาหารในสไตล์โบราณนะว่าการขาดวิตามินเป็นโรคลักกระปิดลักกระเปิด
อา
ขาดวิตามินดีเป็นโรคกระดูกอ่อนอะไรนะซึ่งมัน
<laughs> อืม แต่จริงๆคุณหมอว่าอาหารนี่สำคัญมากๆเลยใช่ไหมครับ จากประสบการณ์ที่คุณหมอ
ในปัจจุบันนี้
เอาชนะความความตายมาได้เนี่ยครับ
ในปัจจุบันนี้อาหาร เป็นปฐมเหตุของโรคไม่ติดต่อเรื้อรังทั้งหลายนะฮะ
ว้าวครับ
ทีนี้มัน ยังมีหมอรุ่นใหม่ถามนะว่า โรคไม่ติดต่อเรื้อรังทั้งหลายที่เราแบ่งเป็นโรคเบาหวานความดันไขมันหัวใจเนี่ยโรคอ้วนเนี่ยแท้จริงมันเป็นโรคเดียวกันหรือเปล่า
อืม
ตอนนี้ยังไม่มีใครตอบได้นะ
ครับ
มันมีแนวโน้มว่ามันจะเป็นโรคเดียวกัน
แต่แต่ผมรู้สำหรับผมเอาผมเป็นเครื่องวัดนะคุณหมอนะ
อ่า อืม
มันเป็นแพ็กเกจ
<laughs> ใช่
ผมผมเนี่ยน้ำหนักตอนนี้ก็ประมาณเก้าสิบแปดกิโลแล้ว
อ่าฮะอ่า
ผมต้องลดแล้วถ้าผมไม่ลดเนี่ยผมรู้ว่า ผมจะไม่สามารถมีชีวิตแข็งแรงคุณหมอได้
อ่า
อ่าคำถามสุดท้าย สิ่งที่คุณหมอคิดว่า achieve ที่สุดเลยจากการที่ได้ทุ่มเทสร้างศูนย์ wellness ที่ยอดเยี่ยมเนี่ย คืออะไรครับ
ผมยังไม่อาชีพ
ยังไม่ achieve เอาเอาเท่าที่เท่าที่พอใจพอใจครับ
<laughs> คือ ตอนนี้ผมพอใจที่ผมเปลี่ยนชีวิตของคนไข้โรคเรื้อรังจำนวนหนึ่งได้เขาดูแลตัวเองได้
อืม
อันนั้นผมพอใจ แต่ว่าผมอยากจะเปลี่ยน การแพทย์ของไทยสมัยนะฮะซึ่งมันทำได้นะ แล้วมันก็ต้องทำด้วยเพราะไม่ทำเราเจ๊ง
อืม
เพราะว่าเรามุ่งไปหาการรักษาในโรงพยาบาลเราใช้เงินมาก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 
อืม
แล้วเราซื้อเข้ามาทั้งนั้นเทคโนโลยีใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วมันไม่ได้ทำให้โรคหายมันไม่ได้ทำให้อัตราตายลดลงนะความจริงที่
อืม มีแต่เพิ่มขึ้นด้วยซ้ำ
สมาคมหัวใจอเมริกันทำวิจัยนะ การตั้งใจไปโรงพยาบาลผ่าตัดทำบอลลูนเนี่ยลดอัตราตายโรคเรื้อรังได้ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างมากนะ
อืม
แต่ถ้าคนไข้ดูแลตัวเองให้ดัชนีเจ็ดตัวเรียกว่าดัชนีง่ายๆเจ็ดตัว อ่าน้ำหนักความดันไขมันน้ำตาลการกินผักผลไม้การออกกำลังกายและการสูบบุหรี่ทำให้เจ็ดตัวนี้ปกติ อัตราตายก่อนเวลาควรจะลดลงถึง เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้า อาศัยโรงพยาบาล
อืม
เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าอาศัยตัวเอง
อ๋อ
เพราะฉะนั้นหลักฐานมันชัดว่าเราจะต้องเปลี่ยนถ้าเราไม่เปลี่ยนเราเจ๊ง
ครับ ขอบคุณครับหมอครับผมเอาใจช่วยครับเพราะว่าสิ่งที่หมอพูดเนี่ย
<laughs> อ่า
มันเป็นความหวังของผมด้วยนะเพราะผมเป็นห้าโรคนะครับน้ำหนักเกิน
ครับ <laughs>
อ้วน เป็นทุกอย่าง <laughs> ก็ยังไงก็ต้องขอบคุณคุณหมอนะฮะที่
ครับครับ
ให้ความรู้ดีๆกับผมมานานมากแล้วผมติดตามหมอผ่านทางทางอินเทอร์เน็ตนะครับ
ขอบคุณครับ
วันนี้เจอตัวตัวจริงๆก็ รู้สึกว่าตื่นเต้นฮะ จะมีนักปฏิวัติทางการแพทย์ขึ้นมาคนละ
<laughs>
ผมอาจจะช่วยครับหมอครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอชื่นชมอาจารย์เชี่ยว แล้วก็ขอชื่นชมโปรเจกต์นี้นะครับ ว่าเป็นสิ่งซึ่งเป็นต้นแบบอันหนึ่งนะครับ ที่ในการที่จะพัฒนาที่อยู่อาศัย หรือการฟื้นฟูสุขภาพ การดูแลสุขภาพของของผู้สูงวัย ซึ่งถ้าเกิดเรามาอยู่เนี่ย มาพักผ่อนมาฟื้นฟูสภาพจิตใจร่างกายที่นี่เนี่ยนะครับ ก็ครบเครื่องเลยล่ะนะครับ ไม่ว่าจะ ธรรมชาติซึ่ง คีบไว้เป็นอย่างดีนะครับ ต้นไม้นี่ใหญ่หมดเลยนะครับ เมื่อเช้าตื่นมาก็ เสียงไก่เสียงนกดังลั่นไปหมดเลยทำให้มีความสุขมาก คอนเซปต์ของชีวเวชแล้วก็ชีวแซงนะครับ ซึ่งเป็นสองส่วนนั้นมารวมกันนะครับ ก็จะเป็นการดูแล ผู้สูงวัยนะครับ ในเรื่องของ Healthy และของ Wellness ไปพร้อมๆกัน สมบูรณ์ครับ
Wellness World ชีวา Corporate เตรียมเปิดให้บริการแล้วเร็วๆนี้
เราได้เกิดการ ร่วมทุนนะฮะอย่างเป็นทางการ โดยมีการจดทะเบียนจัดตั้งบริษัท Wellness World ชีวา Corporate เพื่อมาบริหารโครงการ The ชีวา Sanctuary เขาใหญ่อย่างเป็นทางการ โดยเราจะต่อยอด ให้ โครงการ The ชีวา Sanctuary เขาใหญ่เนี่ย พัฒนาขึ้นไปเป็น โครงการ Wellness World ชีวา Sanctuary เขาใหญ่ ก็คือจะมีการร่วมทีมกันนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ พัฒนาที่พักอาศัยเพิ่มเติม เพื่อให้เหมาะที่จะเป็น Wellness World นะครับ หรือว่าเริ่ม settle พัฒนาทีมงานทางการแพทย์ เพื่อการให้บริการทางการแพทย์ รวมทั้งบริการอื่นๆเมื่อ มีผู้ที่ ต้องการเข้ามาพักผ่อนพักฟื้นหรือว่าฟื้นฟู อย่างครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ ผมถือว่า เราได้ร่วมมือกันแบบที่ทำให้ที่นี่ เป็นเจ้าแรก และเจ้าเดียวในประเทศไทย ที่มีการพัฒนาเมืองสุขภาวะดี หรือว่า Wellness World นะฮะอย่างสมบูรณ์แบบจริงๆนะครับ
ครับในการที่จะให้หกอครบครับ ทั้งอากาศอาหารอารมณ์ออกกำลังกายอายุรเวทอยู่อาศัยครบเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เราต้อง ต้องคิดตลอดเวลาครับคือเรื่องระบบนิเวศนะครับชีวาแซงได้รับการยกย่องว่ามีระบบนิเวศที่ซับซ้อนครับ ที่ผมยืนอยู่นี่ไม่ใช่มีแค่ชีวเวชนะครับไม่ใช่มีศูนย์แพทย์แผนไทยแพทย์ปัจจุบันนะครับ ไม่ใช่จะมีวารีบำบัดไม่ใช่มีแค่ห้องอบสมุนไพรครับ ไม่ใช่จะมีนวดนะครับ แต่ระบบนิเวศของชีวาซับซ้อนกว่านั้นครับเรามีทั้งคอนโดมิเนียม นะครับคอนโดมิเนียมเนี่ยตอนนี้ ได้ข่าวไว้ว่า เหลือไม่กี่ห้องครับเกือบโซเอาแล้วนะครับเหลือแต่ห้องใหญ่เท่านั้นเองนะครับ เรามีคอนโดมิเนียมเรามีบ้านชีวาชาเล่ครับซึ่งสวยเหลือเกินนะครับเหลือหลังสุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้ผมก็จะเดินตรวจความคืบหน้าบ้านชีวาชาเล่นะครับ เรามีชีวเวชที่นี่ครับ แพทย์นะฮะที่เก่งสุดเท่าที่เราหาได้ไม่ว่าเป็นหมอหมอบุญชัยนะครับนะครับคุณหมอสำราญนะครับ หมอ X <laughs> เรารวบรวมทุกหมอไว้ที่นี่ครับ เอ่ยชื่อกันยาวเหยียดนะครับเพื่อให้เราแข็งแรงครับ เรามีคอนโดมิเนียมนะครับเรามีบ้านนะครับเรามี โรงของคุณหมอครับที่ชีวเวชนะครับเรามีโรงแรมครับชีวาคันทรีซึ่งกำลังจะเปิดให้บริการแล้วนะครับ เรามีชีวาสปอร์ตคลับนะครับ เรามีชีวาแกลเลอรี่สวยเหลือเกินครับเป็น cottage นะครับเป็นแกลเลอรี่แสดงงานศิลปะดนตรีกวีศิลป์ครับเรามีชีวาปาวตีหรือชีวาเลเจนด์นะครับ ซึ่งยอดเยี่ยมมากเลยนะครับเขามีการจัดเลี้ยงกันแล้วนะครับ สองร้อยสามร้อย คนก็มาอีกไม่กี่วันนี้ครับก็จะมีการ คอร์สล้างพิษตับของคุณหมอบุญชัยก็จัดที่นี่ครับ เรามี ชีวา ออร์แกนิก้าโซนออร์แกนิกนะครับ แต่มีโซนใหม่ครับเป็น Exclusive Zone นะครับซึ่งไม่เคยเปิดตัวเลยโซนนี้เป็น ชีวาวอเตอร์ฟรอนต์นะครับสวยมากเลยนะครับเป็น เป็นสถานที่สำหรับแพทย์แผนไทยโดยตรงนะครับซึ่งเร็วนี้ก็จะมีคุณหมอจุนะคุณหมอจุเนี่ย แพทย์ทางรอดเลยครับซึ่งมีชื่อเสียงมากนะครับคุณหมอจุก็จะมา run คอร์สที่นี่นะครับ มีอบสมุนไพรรวมถึงทางเดินริมน้ำ สวยจน เหนือคำบรรยายครับ ครับเดี๋ยวไปดูครับว่าโซนใหม่ที่ที่เกิดขึ้นนะครับที่น้องใหม่ล่าสุดเนี่ยที่ผมหลงรักเหลือเกินโซนนี้สวยมากซึ่งจากที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ครับศูนย์แพทย์เนี่ยจะเดินไปที่โซนใหม่เนี่ยเป็นลำธารนะฮะธรรมชาติคลองยางนะครับ ใช้เวลาเดินทางประมาณ สองนาทีครึ่งนะครับเดี๋ยวไปดูครับว่าเป็นไงโซนใหม่ แล้วท่านจะหลงรักเหมือนผม ตอนนี้ผมอยู่ที่สระนะครับซึ่งเมื่อไม่นานมานี้ก็จะมี เอฟ ซี มาเล่นกันเต็มสระเลยครับออกกำลังกายนะครับเป็นวารีบำบัดนะครับ ข้างหน้าผมนี่คือชีวาโคซี่ครับชีวาโคซี่นี่เป็น อาหาร slow food ครับอาหารที่มีต่อสุขภาพนะครับ จากโซนนี้เดี๋ยวผมจะพาไปที่โซน waterfront ครับตอนนี้ก็มีบรรดาแฟนคลับมานั่งทานอาหารกันอาหารเช้ากันนะครับ น่ารักมากเลย ตามมาครับตรงนี้ นะครับก็จะมีทางเดินเล็กๆนะครับ แบบสวนสไตล์อังกฤษนะครับเข้าสู่ waterfront เป็นการเปิดโซนใหม่โซนนี้จะเสร็จอีกประมาณ น่าจะสองเดือนนะครับนี่เขาเริ่ม ตั้งโครงสร้างกันเสร็จแล้วนะครับ โซน waterfront นี่ก็จะมีเป็นกลุ่มแพทย์แผนไทยครับตอนนี้ยังยังสวนยังอยู่ในสภาพเป็นเป็นป่าอยู่นะครับจริงๆแล้วที่นี่ธรรมชาติสมบูรณ์แบบมากครับเนี่ยเป็นป่านะครับอันนั้นเป็นศาลานะครับศาลาส่วนหนึ่งของโซน riverfront นะครับ เกี่ยวกับเรื่องการทำสมุนไพรนะครับต่างๆครับ จากนี้ก็จะเดินเชื่อมกลับไปที่เชียวเวทครับ ยอดเยี่ยมมากเลย ครับนี่เป็นโซนใหม่ล่าสุดนะครับ Super Exclusive Zone นะครับ เป็นโซน Waterfront ซึ่งมีคลองยางขนานยาวเป็นหลายร้อยเมตรครับเดี๋ยวผมเดินลงมาจาก โซนเชียวเวทนะครับซึ่งเป็นสระว่ายน้ำครับโซนนี้จะเป็นสปา ที่ยอดเยี่ยมมากเลยสปาอบสมุนไพรนะครับ อาหาร slow food นะครับแล้วก็สำหรับ ท่านที่ต้องการธรรมชาติจริงๆเลยที่นี่ผมหลงรักที่ตั้งแต่วันแรกที่เห็นเนี่ยจะมีทางเดินลงไปข้างล่างเนี่ยครับ ดูความอุดมสมบูรณ์ของของป่าแท้ตรงนี้ เราใช้เวลากี่ปีครับที่จะปลูกป่าขนาดนี้ครับผมว่ายี่สิบปียังไม่ได้เลยครับเป็นกลุ่มต้นไม้ที่อยู่อยู่หนาแน่นแล้วก็ สวยมากเลยนะครับเนี่ย ริเวอร์ฟรอนต์เนี่ย ยาวขนาดประมาณสามร้อยเมตรครับจนถึงสุดนู่นนะครับ เป็นที่เดินออกกำลังกายเดินจงกรมหรือ แคมปิ้งยังได้นะครับโซนนี้นะครับนี่คนเขาก็เริ่มทำแล้วนะครับสวน ดูความเขียวดิฮะ ก็ โซนนี้ก็มีความเชื่อครับตั้งเดิมนะฮะว่าคลองยางเนี่ย มีพญานาคอยู่ครับครับเขาใหญ่เนี่ยสายมูครับหรือสายเรื่องนิยมเรื่องเทวะศาสนาพราหมณ์เนี่ยเชื่อว่าเขาใหญ่เนี่ยมีพญานาคอยู่ครับที่ให้น้ำกับเรานะครับพญานาคเนี่ยเขาใหญ่เนี่ยให้น้ำที่ลำตะคองนะครับให้น้ำไปที่เขื่อนขุนด่านนะครับน้ำไปทางออกทางบางน้ำเปรี้ยวเขาใหญ่นี่เป็นดินแดนที่อุดมสมบูรณ์มากครับเป็นล้านล้านไร่ครับเนี่ย โดยใช้เงินเท่าไหร่ครับที่ซื้อที่ซื้อความความเขียวขจีอย่างนี้ครับดูต้นไม้แต่ละต้นครับ แล้วก็ ตรงคุ้งน้ำเนี่ยนะครับก็มีศาลเก่าแก่ครับศาลนี้ว่าว่าศาลพญานาคซึ่ง พวกบรรดาสตาฟของชีวาแซงให้ความเคารพมากเลยครับ
ร่วมฉลองความสำเร็จกับคอนโดเดอะชีวาแซงจูรี่เขาใหญ่ พร้อมเข้าอยู่แล้ววันนี้ จัดโปรพิเศษจากราคา หนึ่งล้านห้าแสนบาท เหลือเพียง เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น พร้อมโอนโฉนด ฟรี ค่าส่วนกลาง หนึ่ง ปี สิ่งอำนวยความสะดวกและระบบนิเวศครบครัน อาทิ ร้านอาหาร สระว่ายน้ำ สวนนันทอุทยาน ศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูชะลอวัย ชีวเวช สปอร์ตคลับ ชีวาเรเจน อาคารย้อนวัยวันวาน โทรจองด่วนที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง แปด สาม สอง สาม ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด เจ็ด เก้า เก้า สอง เติมชีวิตใหม่ให้มีชีวา ท่ามกลางธรรมชาติอันแสนบริสุทธิ์ เขาใหญ่ โอโซนอันดับเจ็ดของโลก เปิดแล้วโครงการชีวาชาเล่ บ้านในฝันของคนรักธรรมชาติที่เขาใหญ่ บ้านเดี่ยวสองชั้นขนาด เจ็ดสิบห้า ตารางวา สามห้องนอน สามห้องน้ำ พร้อมพื้นที่ใช้สอยกว่า สองร้อย ตารางเมตร จอดรถได้ สี่ คัน สิ่งอำนวยความสะดวกและสาธารณูปโภค ครบครัน พร้อมรับสิทธิสุดพิเศษใช้คลับเฮาส์ฟรี ห้า ปี อาทิสระว่ายน้ำ sport complex โทรเลยอย่าคิดนานที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง แปด สาม สอง สาม ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด เจ็ด เก้า เก้า สอง ชีวาชาเล่ บ้านรักธรรมชาติ โอโซนอันดับเจ็ดของโลก